ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ หาข้ามปีนะครับ
ออกมาแล้วดาวร้ายตัวเล็กหน้าตาให้เทคทันสมัย ออกพรรษานี้คุณพี่พรชัยให้ผมเป็นร้ายไว้ดู ผมเป็นดาวร้ายบนเวทีณรงค์พรผมมีไอดอลสองคน ดาวร้ายสุดโหดสมโพธิสมพลอำนาจอีกคนลำโต ลิเกตัวน้อยดาวร้ายคอยรักวันนี้มาทักพี่น้อง รับบทเป็นตัวละโหดจนละสยองส่งเสียงกึกก้องว่าอัพโพ ลิเกนรงพรเขามีของดีเพราะมีอาร์ตนี้ มาโชว์มาโชว์
น้องอาร์ตครับสุรศักดิ์ทรงพล
ไม่ให้มันเหรอเท่าไหร่
พันหนึ่ง
เออมีขอให้ดีกว่าไหม
ขอบพระคุณอย่างสูงครับรางวัลน้ำใจที่มอบให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอานี่ไม่ใช่ไม่ทวงหนี้กับผม
ขอบคุณครับจากชลบุรี
ไม่ใช่ไม่ทวงหนี้กับผม
ตัวข้าพเจ้าเองมีนามว่าขุนหาร
อ้าวมันสะบัดหลุดหายไปแล้ว
เป็นทหารรับใช้องค์กษัตริย์ประกายฟ้าประกายแก้วและก็ประกาย
สะบัดหลุดแล้ว
ยุงหลังยุงหลังไปนะ
ดาวมีพี่หนึ่งคนนั่นคือขุนเดชเป็นทหารอยู่ภายในเมืองฉันเองนี่มีความรักรักกับองค์หญิงประกายแก้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงภูมิใจซะเหลือเกินอยากจะเด็ดดอกฟ้า แต่มันก็ต้องมีแผนแต่ฉันคนเดียวคงทำไม่ได้
นี่หาน้องพี่
อ้าว พี่ชายเป็นไงมาไง
อ๋อมันสะบัดไว้ข้างหลัง
ไอ้หาเจ้าเอ๋ย บ่นเรื่องอันใดกันเล่าในตอนนี้
ก็ฉันเนี่ยมีความรักรักองค์หญิงประกายแก้ว อยากจะได้ครอบครอง
เองรักประกายแก้วก็ไม่ต่างกับพี่ที่รักประกายฟ้าเอาเถิดในเมื่อตอนนี้ความรักของเราสองคนยังไม่สมหวังเจ้าอย่าได้คิดมากไปเลยพี่มีแผนการอยู่ในหัวสมองแผนการสำเร็จเราได้เมียครอบครองเมืองดีไหมเล่า
ดี
เอาหูมาพี่บอกให้
แผนอะไร โธ่ แม่ความหมายดีจริงๆปัดโทษ
ทำได้ไหมเล่า
สุดยอดสุดยอด
ทำได้
ขอให้เองโชคดีประเดี๋ยวเจอกันไอ้น้องรัก
แล้วเจอกัน
เอาเฮ้ลุย